นอนมาต้องอยากเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนใครแน่
ฉีกนะฉีกนะ
ฉีกนะคาดหวังเลย
จริง อยากเป็นพวกการบินเหมือนกัน
อ่า
เฮ้ย
เอาละเอาละ
ซ่อมเครื่อง
เอาเร็วเร็ว
ยังไง
ไม่มันกำลังคิดอยู่
เขาปูเขาปูมาดีนะเขาปูมาดีนะ
อยากเป็นการบินเหมือนกันจริง
เออ
ขายแมลงทอด โอ้เงียบเลย
อ้าวจางเลย ดีละดีละเออ
เอาจริงเอาจริง
เออ
อ่าต่อ
จริงๆอยากเป็นคุณหมอ
อ่าอยากเป็นพยาบาล
อ่า
อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อยากเป็นครู
ตำรวจอย่างหนู
อยาก หนู อยากเป็นแฟน
อยากเป็นแฟนตายโอ้ยเหนื่อย
มาเล่นเล่นเอาอาชีพจริงนะอันนี้จริงนะ
อันที่สามแล้วถ้าแป๊กเมื่อไหร่นะฝากงานแล้วนะ
อันนี้จริงนะ อยากเป็นตลกคาเฟ่อ๋อ
อ่า
เออ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นแล้วนี่
อันนี้เรื่องจริง คือตอนเด็กอะชอบป้าชอบพาไปดูตามแบบโรงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งแล้วก็ร้านหมูกระทะ
อ่า
เราก็จะเห็นแบบพี่ๆเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะจังเลยเวลาเห็นคน
อ่า
เออ
หัวเราะแล้วดูแบบมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนคนนั้นก็เลยอยากเป็นตลกคาเฟ่แต่ว่ายุคนี้แบบคาเฟ่มันตายไปแล้วเราก็ยังได้ทำไงเราก็เล่นตลก
เอาทุกวันนี้ก็เลยมีเจอ
เราก็เลยเป็นตลกตรงนี้แทน
ก็เลยมีตลกนี้เนี่ย
ก็ยังไม่ตลกนะตลกช่วงไหนก็ขายหล่อมาตลอด
เออใคร
อ๋อ
อุ้ย
ตลกนะ
ขายหน้าตาขายหน้าตา
เฮ้ย
ไม่ตลกเลยหรอสุดท้าย
ไม่ตลกเลยเมื่อกี้ขำกลางเลยนะตรงพี่ด้วยนะ
เรารู้ไม่ทันไงเรารู้ไม่ทันไง
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาที่ภูมาก่อนแป๊บนึงเอาภูเป็นไงบ้างกับทีมคนเกือบโสด
เออ
ครับผม
ผม
ทริปคนเกือบโสดคือยังไงทริปทริปอะไรฮะ
ที่พี่เธอไปเที่ยวกันใช่ไหม
ที่จะไปเที่ยวกันสาม
เออ
อ๋อที่ไปเขาใหญ่กัน
เออคนเกือบโสด
ทำไมถึงเป็นทริปคนเกือบโสดครับ
เพราะว่ามีคน
เพราะว่ามีคนบางคนไม่ตก
อ๋อใครอ่ะมันไปกันตั้งหลายคนอ่ะใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
สี่คนไงเธอคิดว่าใครไม่โสดสี่คนไหน
มันก็ไม่โสดกันหมดทั้งสี่คนเฮ้ยมันโสดกันหมดทั้งสี่คน
ไม่ ไม่ก็ไปเป็นคู่ไง
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนดิ
ยังไงมาร์คยังไง ไม่ไป เขาต้องลงเหรอ
เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไป
พี่ไม่อยากแซวว่าแซวไปหน่อย
ขยับ ขยับตัวถ้าไม่ทัน
ไปก็มี
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนนี่
อ่า
อุ้ยร้อนเลยเนี่ย
โสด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 
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนะ
โสดโสด
ครับ
เขาไปเป็นคู่ไงไปเป็นคู่
เอ อ
โอเคแม่
เลยแล้วพี่ก็โฟนเขายังแซวเลยไงโอ้ยเหนื่อยแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอน
อืม อ่า
กลับไปเหี่ยวเก่าเลย
นี้เหนื่อยแล้ว
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆมันก็เกือบโสดตรงไหนก็โสดกันหมดนี่
เป็นไงบ้างทริปนี้สนุกสนานแค่ไหนคะ
สนุกไหม
สนุกครับสนุกก็จริงๆแล้วใช้เวลาตอนปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดอยู่ที่พารากอนเหมือนกันนะครับผมก็หนึ่งสองสามก็ได้ไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่ตอนแรกก็กังวลมากเลยว่าแบบอุ๊ยรถจะติดไหมอะไรไหมแต่ว่าก็ราบรื่นดีสนุกดีครับผมได้ใช้ชีวิตต่างอากาศอยู่ต่างจังหวัดครับผม
เออ
ชีวิตหนุ่มโสดเนาะ
ครับกลุ่มกลุ่มโสดครับกลุ่มโสด
โสดโสด
โสดครับ
อากาศเย็นไหม
แม่ ถ้าก้อนเขาไม่ได้เปิดแอร์ร้อนนี่หว่า
แป๊บนึงถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่มีคนว่า เรามีพิรุธนะ
ไม่เขาเล่นเล่นมุกไง
แจ็คทราบไปก่อน
แล้ว
ใจเย็นซาไปก่อน
แล้วทีนี้ใครเป็นป่าคอยดูแลคะ
ทริปนี้มีใครเป็นป่าคอยดูแลเหรอ ผมว่าก็ผมเนี่ยแหละเป็นป๋าคอยดูแลเพราะว่าเออเป็นคนขับรถอ่าอาศัยรับบทเป็นคนขับรถให้ครับผม
ก็ดูแลยากสุด
ใครดูแลยากสุดเหรอครับผม ใครดู <laughs> ดูแลตัวเอง ตัวเองดูแลยากสุดขับรถลงมาเหนื่อยทุกคนลงไปวิ่งเล่นกันผมนอนอยู่ในโรงแรม เหนื่อยไม่ไหวละ
จริงๆไม่ได้พักนานแค่ไหนครับไม่ได้พักที่แบบได้ไปเที่ยวแบบเที่ยว
อุ้ยเป็นปีครับปีกว่าครับผมก็รู้สึกว่าดีเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็จริงๆแล้วแก๊งนี้ก็ไม่เคยไปเที่ยวกันแบบจริงๆจังด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีได้เรียนรู้กันและกันเพิ่มแล้วก็เอ่อเป็นทริปที่สนุกครับ
ไปอีกคู่หนึ่งค่ะอีกคู่หนึ่งค่ะ
คู่เรา
ครับผม
คุณหมอคุณหมอเป็นไงบ้างคะ
ไปไหนมาคะ
เป็นยังไงบ้างมา
ดูชุดนี่ดูแบบ
เออซีรีส์คุณอ่ะ
อ๋อใกล้เดี๋ยวใกล้ปิดกล้องแล้ว
เออ
อ๋อแล้วใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมปีนี้ได้รับชมอย่างแน่นอน อีกประมาณเดือนสองเดือนเนาะคิดว่าเดือนนี้ได้ถ่ายปิดกล้องแล้วแหละ ถ่ายแล้วน่าจะ ค่อนข้างไปได้ดีรับรื่น
สนุก
ไหม หมายถึงว่าถ่ายสนุกไหม
การ
สนุก
เปิดเรื่อง
แต่เหนื่อยไงมันจะตอบจะตอบสนุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่เพราะว่าอาทิตย์นึงมันถ่ายแบบสี่วันติดบ้างสามวันติดบ้างแล้วแบบวันหนึ่งก็มีแค่เราสองคนสี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแต่ก็เออคิดว่าอยากมอบความสุขให้แฟนๆแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบเป็น romantic comedy เนาะเราก็อยากแบบว่าให้ของขวัญช่วงวันปีใหม่ให้กับเขา
มันต้องปลุก energy ไงเพราะว่าบางทีที่เราถ่ายสองคนอะเนาะ
ปวดจี้
เออต้องปลุกแบบยังไงเพราะแบบเหนื่อยอ่ะ
ปลุกอารมณ์
เอเนจี
อ๋อ
อารมณ์นี่อารมณ์อะไร
แล้วก็ดีพี่เขาพูด ปลุก energy ยังไงคือถามว่าผมผมคิดว่า พี่มาร์กอ่ะเขา
สวิตช์ได้
สวิตช์ได้แล้วพี่มาร์คเขามีความเป็น professional อยู่แล้ว ซึ่ง การบ้านอะไรเนี่ยเขาทำมาเองดี พอมันถึงเวลาที่ต้องถ่ายแล้วต้องเข้าซีนเนี่ยเหมือนเขาก็แบบดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลย เนาะ
เฮ้ยอย่าชม
น้องอ่ะน้องอ่ะ
ให้ชมผมบ้างดิ
ไอ้อะโอมเหรอ
เออ
โอม ขอเกียร์หนึ่งถ้าเรื่องชมใช่ไหมขอเกียร์หนึ่ง
อุ้ยมันเยอะ
อุ้ย
มันเยอะมันเยอะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดี
ดูหน้าน้องตก
โอมจริงๆโอมเป็น entertain กองแล้วกันที่คนจะคิดว่าเป็นผมใช่ไหมแต่จริงๆคือโอมนะเล่นกับพี่ช่างแต่งหน้าพี่ costume ผู้กำกับคนนี้เลย
ทุกคนนะพ่วงกับโปรดิวเซอร์ช่างไฟคน
เขาจะ entertain เขาจะเดินไปเล่นนู่นนี่นั่นเลี้ยงเป็นคน entertain กองแล้วก็เป็น energy ที่ดีเวลาแบบว่าทำงานกับกับโอมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าเรา down ลงเนี่ยเพราะมันเหนื่อยอ่ะเห็นในนี่ยังมีความสุขแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องมันยังแบบ energy อย่างนี้อยู่เลยเราก็ต้องไป
ผมมีพี่มีความสุขกับผมถูกไหมพูดเลย
อันนี้ต้องคิดนะ ทำไมอ่ะ อ่ะก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่เวลาถ่ายด้วย
คุณคาดหวังเรากดดันมั้ยเพราะมันใกล้
ใครคาดหวังไม่มีใครคาดหวัง
อาจจะคาดหวัง
อ่ะพูดจะคาดหวัง
ไม่นะมีคนคาดหวัง
ทำไมทำทำไม รอแค่รอรับชมพอ
ไป คาดหวังกับซีรีส์ใช่ไหมครับ
เห็นเป็นหน้ามาก็คือรู้แล้วว่า สุดสนุก
เอายาเอายานะฉีดยาคนในวงการอีกแล้ว
อ่ะภูวินภูวินคาดหวังมาเนี่ยเราคาดหวังเราคาดหวังมาคู่เนี้ย โอ้โหคิด
ครับ
เลยอ่ะลูก
ในฐานะในฐานะรุ่น
ไม่ไม่คือเอ่อ อยากจะคาดหวังแต่กลัวถ้าคาดหวังแล้วจะกดดันเขา เราเข้าใจ ครับ
เออรอดู
แต่คิดว่าทำเต็มที่แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับครับ
เอาต่างคนลูกนะ
บอกว่าภูวินไม่น่ารอพี่
โจ๊กครับผม
ไม่รู้เราเป็นคนช่วย อ่ะแป๊บนึงพี่ขออ่ะขอสามคนจ้ามีความสุขจ้า
แล้วก็กล้องยูต้ากล้องยูต้าใช้หลายฉบับ ใช้หลายเม็ดใช้หลายเม็ด
มันยังมีอีกเหรอ
ได้ยูต้าได้ไหม อ่ะกล้องจะต่อจ้า
เอาเลยนะใส่นะทุกคนค่ะกล้องพี่นิดนึงลูก ขอบคุณครับ
อ่ะเสร็จยัง
ขอบคุณครับ
ฝั่งเลยฝั่งเลย